สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมอาร์มือถือกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าสไปโนกันนะครับ เจ้าสไปโนครับ จะมารีวิวกัน นี่สไปโนผม จะมารีวิวนะ อาสีไปก่อน หมาไปเลย นี่ครับสไปโนสามารถยืนสองขาได้ ตอนนี้เมื่อก่อนมันยืนจะไม่ได้นะ นี่ตบตบ ตบแล้วก็หวัด หวัด หวัดหวัด หวัดหวัด หวัด วิธีการทำให้สไปโนมันจะสี่ขาครับแค่เลื่อนขึ้นกดเลื่อนขึ้นนะครับนี่แค่จะสี่ขาแล้ว แล้วกดอยากให้สไปโนยืนสองขาแล้วก็กดเลื่อน ขึ้นหนึ่งเลยนะครับ นี่ สไปโนเป็นตัวนะครับที่ผมชอบเลยครับ ผมชอบมากครับผมชอบที่ปีกหลังของมันและหน้าตามันเท่มากครับ สไปโนตัวครับที่ stamina หมดไวมากมากเลย ข้อเสียคือ stamina หมดไวครับแล้วก็จะช้าหน่อย ยืนยังเนี่ยตบตบโอ้โหโดโดยีจะตาย ตายยังตายแล้ว โดโด โดโด โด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  มีนกเลี้ยงควายเข้าสไปโนมันมี skill พิเศษนะครับเวลาสไปโนมันอยู่ในน้ำมันก็จะวิ่งเร็วขึ้น ใครที่ทำให้สไปโนนี่ ใครที่ทำให้สไปโนมันสลบในน้ำนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะสไปโนหายใจในน้ำได้ ข้อเสียของมันก็คือมันตื่นไวไปหน่อย เวลาใครจับก็เอายาเขียวมาเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันตื่นไวมากๆ ตบ ตบ ไม่ตายสักตัวเลย อืม แตก แตกแหลกหมดแหลกหมด แหลกหมด โอ้ผมว่าเสียงเกมมันดังหน่อยนะครับผมขอจะเบาเสียงหน่อยเอาเสียงต้อง ใครกัดขา ใครกัดขาเนี่ย จะกัดขามึงไอ้สตรอเบอรี่เนี่ย ไม่กัดไม่กัดไม่ กัด ติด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  อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตก อุ้ยอย่า อย่าทิ้งฉันไปเจ้าสไปโน ไม่ ไปลูกพ่อ เราไปฆ่าคนกันเถอะไปฆ่าสัตว์กันลูกพ่อไป โอ้โห ก็ครับ ทุกคนเห็นอะไรบางอย่างไหมครับด้านหน้าผม มันคือสไปโน มาวัดกันสไปโนแน่สวัสดีเพื่อน แล้วพวกเดียวกันแกก็ไม่ตีฉันใช่ไหม แกตีฉันละเออ ตีฉันละแกตบด้วยกันมาตบกันไม่ตบไม่ตบไม่ตบตบมาตบแลกกันแลกกันมือผม ตบไหนตบ ตายซะ ตายตาย เวลเยอะเหรอ ใจจริงนี่ผมอยากจับมันนะครับแต่ว่าผมหาไม่เจอผมเพิ่งมาเจอตอนอัดคลิปนะครับ เวลเยอะดีผมก็อยากจับนะครับแต่ว่า โอ้ย อีโน่บอดี้ อีโน่บอดี้หันมาหาหน่อยหาพ่อหน่อย เฮ้ยโน่อย่าหลับ มองซ้ายมองขวาไม่มีกีก้าใช่ไหมกีก้าไม่มีใช่ปะ ไม่กลัวกีก้านี่ ไอ้เจ้าผมประจำฟาร์มเวลที่ป่าเมซอนนะครับอเมซอนนี่แหละครับคือป่าที่ โหดมาก เพราะงั้นทุกคนนี่น้องๆถ้าคนคนไหนก็จะมาปะไอ้เจ้าป่าอเมซอนนะครับก็ระวังนะครับว่ามันมี ป่าอเมซอนเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก โอ้ยเกะกะ ถางป่าไม่รู้ถางป่า ถางป่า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  เดี๋ยวนะเจ้าบาริโอนิก จ้าแต่จะฆ่ามันเจ้าบาริโอนิก โยนขึ้น ดูสิครับเจ้าบาริโอนิกมันไม่ตีผม มันใสแบบเนี้ยมันไม่จะตีผมนี่ นี่ไม่จะตีผมใส่สายพันธุ์เดียวกันนี่ มันใส่สายพันธุ์เดียวกันแกนี่ ตายซะ จงอยู่ใต้ตีนฉันไป ตบตบหวด หวด หลังเหรอ ไอ้ที่บองกีอยู่ก็คือตัวผู้นะครับสไปโนซอรัสคือตัวผู้ ผมมีตัวเมียตัวนึงครับที่บ้าน ผมมีตัวเมียหนึ่งตัว บาเรโออีกแล้ว นี่ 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 part หน้านี่ผมก็จะมาจับเจ้าสไปโนให้ดูนะครับ part หน้าครับจะจับสไปโนให้ดู อย่าเด้ นั่นมันใคร ไอ้เล็บยาวเล็บมึงอะแค่เล็บเทียมของกูเล็บแซะไม่เล็บเทียมไอ้เล็บเทียมไอ้เล็บสั้น ไม่กูเล็บสั้น ตบ พัว นี่มันไม่ต้องถือสาอะไรมากครับผมมีก็ตบกัน ไม่ตบกันตบไปตบไปตบไป ที่นี่พี่คุมน้อง ที่นี่พี่คุม พี่คุมที่นี่พี่คุมน้อง ที่นี่พี่คุมน้องที่นี่พี่คุม นี่ ตบ กัดกัด
เอาเรื่องหัวอยู่นี่
ฮะ
หัวได้นี่ ฮะ
ไม่
เรื่องหัวอยู่นี่
มาทำคลิป
หืม
มาทำคลิป
ปิดเป็นเส้นยังไง
ทาง แม่ตบแม่ ตีเล็บยาวอีกแล้ว ตบ กัด กัดไม่ได้ตบ ตบไม่น่า กูจะไปหาที่สงบในการทำคลิป อยู่ใกล้ๆไปเจอหาที่สงบสงบกันทำคลิป นี่ครับ กัด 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 กัดไปเลย นี่ตบกัดกัด คราวหน้าผมก็จะอยากจะไปดูนะครับ แรกๆ นี่ก็เป็นผู้เล่นใหม่ๆ ก็หลีกเลี่ยงมันครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันโหด มันวิ่งเร็วด้วย แนะนำอย่าอยู่แต่ในน้ำครับ เพราะว่ามันว่ายน้ำเร็ว โอเค จอดตรงนี้ก่อน จอดที่ไม่ได้ปกติ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ ในคลิปต้องขอจบในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ